เป็นรุ่น แอล เอ็ม ศูนย์แปด นะครับ ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ เป็นทรงทรงน้ำมันนะครับ เป็นของ Nakita นะครับ Nakita Japan Technology นะครับ เทคโนโลยีนะครับ Premium Plus รับใบตัดสูงสุดได้ เก้า นิ้วนะครับ เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านครับ พร้อมเฟืองเกียร์ ก็คือเป็นทรงทรงน้ำมันเลยนะครับ มอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ น้ำหนักเบาใช้งานได้นาน แล้วก็ขนาดเล็กกว่าประสิทธิภาพสูงทนทานกว่า Brushless ดี ซี มอเตอร์นะครับ ดี แอล ดี ซี นะครับ บี แอล ดี ซี นะครับ brushless เดี๋ยวเราจะมา unpack กันนะครับ ประกอบกันนะครับ ว้าว นี่นะครับ เป็นทรงนี้เลยนะครับ ให้แขนมา แขนประกอบกับมีด แขนข้าง มีสองข้าง ใส่ถุงไว้ด้วย ประกอบง่ายนะครับ มีแขนมาให้เลยนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ เป็นรุ่นพรีเมียม พรีเมียมพัทนะครับ เดี๋ยวเราประกอบไปแล้วเดี๋ยวเราไป ไปดูกันนะครับว่าใช้งานกันยังไงครับ เดี๋ยวขอเวลาประกอบก่อนนะครับ หนักไหม
ไม่หนักเบา
เบาเลยเนี่ย